สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ เช้านี้เนี่ยนะครับผมก็มาพ่นยาทุเรียนกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ทำแข่งกับฝนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าเช้าวันนี้นะครับผมไม่มีฝนตกเลยนะฮะ วันนี้ก็พ่นเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยววันต่อไปนะครับ ก็ต้องมาแกะนี่นะครับเขาเรียกว่าอีแปะเนาะทำไมถึงต้องแกะนะครับ ผมเพื่อว่าทุเรียนเนี่ยนะครับ ผมดอกมันจะได้ออกตามกิ่งตรงนี้นะฮะ ถ้ามีอีแปะก่อเยอะเนี่ยนะครับ ผมมันจะทำให้ ไม่ออกเลยนะครับ เหมือนว่าอีแปะมันอุดไว้นั่นเองนะครับ นี่นะก็เหลือพ่นต้นใหญ่ทางนี้ นะครับ ลงไปไม่กี่ต้นเนาะทีนี้ก็ขึ้นไปข้างบนนู้นนะฮะ ก็มีมังคุดด้วยเนาะถามว่ามีมังคุดอยู่ในทุเรียนด้วยเนี่ยนะครับ ดีไหมสำหรับผมก็คือว่าเกิดมาก็เห็นอยู่อย่างนี้แล้วเนาะพ่อผมบอกว่ามันจะได้ปุ๋ยควบคู่ไปด้วยกันเนาะ งามไปด้วยกันนะครับ ทุเรียนกี่วันฉีดนะครับ ก็ 7-10 วันนะครับ แต่ว่าถ้าออกดอกแล้วเนาะออกดอกออกผลแล้วเนี่ยนะครับ ก็ ต้องฉีดบ่อยหน่อยนะฮะเพื่อว่าอะไรนะครับ ผมเพื่อว่า จะได้รักษาดอกรักษาใบด้วยนะครับ แล้วก็รักษาผลผลิตที่มันออกมาด้วยเนาะ ส่วนผมเองก็มีหน้าที่ ลากสายพ่นยานะครับ ลากสายพ่นยานี่คือก็หนักเหมือนกันนะ ถ้าเราลากไม่เป็นเดินไม่เป็นนี่คือจบเลยเหมือนกันนะครับ ผมมันก็จะทำให้แบบช้านั่นเองนะฮะ ฉีดไล่ขึ้นไปข้างบนเลยถามว่าฉีดอย่างนั้นยาถึงไหมนะครับก็เป็นละอองอยู่เนาะก็ ขึ้นอยู่แล้วนะครับผมขึ้นถึงยอดอยู่แล้วนะฮะ อาจจะไม่มากนะครับแต่โดนหน่อยก็เห็นผลแล้วนะครับ นี่ก็เป็นทุเรียนเล็กเนาะที่เพิ่ง ปลูกไปนะครับบางต้นก็ตายไปคราวนี้ก็มาแซมใหม่เนาะแล้วก็ ตรงนี้นะครับ แป๊บเดียวโตขนาดนี้แล้ว โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้กับช่อง YouTube กะทิลูกชาวสวนด้วยนะครับสวัสดีครับ